สวัสดีพี่ๆคนรักบอนสีทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับ กับทรัพย์เจริญพรบอนสีนะครับผมวันนี้ก็ตรงกับวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนะครับผมก็สวัสดีวันแม่ ท่านด้วยนะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับผมก็ มีบอนสีมาให้พี่ๆชมเช่นเคยนะครับผมกับ บอนสี ที่อยู่ในสวนเล็กๆของผมนะครับ นี่นะครับ วันนี้ผมก็จะมีบอนสีมาแบ่งนะครับพี่ๆครับนี่นะครับ นี่ก็จะเป็นบอนสีรักเอยนะครับผมนี่นะครับนี่ก็จะเป็นต้นพี่เขานะครับผม นี่นะครับผม นี่ก็จะเป็นบอนสีรักเอยนะครับผมบอนสีรักเอยนะครับผมเป็นบอนสีตัวแร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม เรามาดูลักษณะกันนะครับ ลักษณะของเขานะครับผม มี รูปใบทรงไทยนะครับผมสวยงามมากครับ นี่นะครับผมไม่ใหญ่ไม่กว้างจนเกินไปนะครับแล้วก็มี สะดือสีแดงเข้มนะครับผมกระดูกสีแดงนะครับ ใบหูของเขานะครับผม ไม่ชิดมากจนเกินไปนะครับแล้วก็มีก้านสีเขียวนะครับผมนี่นะครับ ต้นนี้ก็แทงยอดออกมาแล้วนะครับผมก็แทงยอดด่างออกมาเรียบร้อยนะครับผมต้นนี้ผมก็ปล่อยอยู่ที่ สองพันสองร้อย บาทนะครับผมนี่นะครับ ก็ถือว่าอยู่ในราคาจับต้องได้นะครับผมสำหรับบอนสีรักเอยนะครับแต่ถ้าเป็น โตขึ้นมาอีกหน่อยนะครับผมก็จะแพงขึ้นมา อีกนิดนึงนะครับผมนี่นะครับต้นนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบ ห้าพัน นะครับผมนี่นะครับ เพราะความสวยของแต่ละต้นนะครับผมต้นนี้เขาก็ยังเล็กอยู่นะครับ เขาก็ยังจะแทงยอดออกมาแล้วก็กัดสีสวยๆให้เราชมนะครับผมอีกสักประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับ ใครสนใจต้นนี้ก็ทักมาได้นะครับผมทักเฟซทักไลน์หรือว่าโทรมาก็ได้นะครับผมราคา สองพันสองร้อย บาทนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็มีใครสนใจ เพชรเจ็ดสีนะครับผมนี่ก็กำลังกัดสีนะครับ นี่นะครับผม ยอดใหม่กำลังกัดสีสวยเลยนะครับผม นี่นะครับใครสนใจนะครับ ราคาเบาๆนะครับผมต้นนี้หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็มีอีกต้นหนึ่งนะครับผมต้นนี้เขาก็กัดสีกำลังสวยนะครับ นี่นะครับผม หนึ่งร้อยแปดสิบบาทเหมือนกันนะครับผมนี่นะครับกัดสีสวยมากครับ นี่นะครับ ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับผมวันนี้มีบอนสีมาแบ่งราคาหลักร้อยจนถึงหลักพันนะครับผม นี่ก็จะมีณเมืองนนท์นะครับผมณเมืองนนท์ผมปล่อย ในคลิปนี้เท่านั้นนะครับผม หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับเป็นณเมืองนนท์แผงนะครับ นี่นะครับ แล้วก็มีศิลาหุ้มทองนะครับผมนี่นะครับกำลังสวยงามเลยครับสี่ร้อยห้าสิบบาทครับผม นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นศิลาหุ้มทองนะครับผม นี่นะครับ นี่ก็จะมีรัตนรุ่งเรืองนะครับผมแล้วก็มีทรัพย์พูนผลนะครับนี่นะครับ เมืองเกาะเกร็ดนะครับผม มณีล้อมเพชรนะครับณเมืองนนท์นะครับผม ผมพิมานนะครับ ใครสนใจ ยังไงก็อย่าลืมทักเฟซทักไลน์หรือว่าโทรมาสอบถามได้นะครับผม วันนี้ผมก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่แวะเข้ามาติดตามรับชมและก็เป็นกำลังใจนะครับผม ช่วงนี้ก็เข้าสู่ฤดูฝนแล้วถ้ายังไงก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผมขอให้พี่ๆทุกท่านร่ำๆรวยๆเฮงๆนะครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผมสวัสดีครับ